ครั้งยังมีชีวิตอยู่เสียงเพลงสุรพลมาแล้วจะเป็นเพลงแรกที่อดีตราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังสุรพลสมบัติเจริญร้องเปิดเวทีเสมอ ยามจากไปลูกไม้ใต้ต้นสุรชาติสมบัติเจริญจึงนำบทเพลงของผู้เป็นพ่อหวนขึ้นเวทีให้แฟนเพลงได้รำลึกถึง หากแต่การปรับรูปแบบดนตรีและการขับร้องเป็นเพลงรำวงที่แฟนเพลงสนุกตามไปด้วยกันได้ทำให้ค่ำนี้เวทีขนาดเกือบสองร้อยตารางเมตรดูเล็กไปถนัดตา แฟนเพลงกว่าครึ่งเวทีเกิดไม่ทันยุคที่เพลงสุรพลโด่งดังแต่ชื่อเสียงและการขับร้องของทายาทรวมถึงคนเพลงรุ่นหลังๆทำให้เพลงเหล่านี้ยังคุ้นหูเช่นเพลงควายหายหนาวจะตายอยู่แล้ว
สนุกกำลังมัน
ทำไมเป็นแฟนเพลงของสุรพลหรือสุรชาติ
เป็นทั้งชารุ่นพ่อแล้วค่ะ
ทำไมล่ะคะถึงชื่นชอบ
ชอบชอบเพราะว่าสุรพลเสียชีวิตตรงบ้านพี่จากปลาไหลพี่อยู่แถวๆนั้น
วันนี้ลูกเขามาร้องก็เลยต้องมาเชียร์
ได้มาทุกเที่ยวเลย
เขาทำเป็นรำวงแบบนี้แล้วดียังไงบ้างอ่ะ
สนุก ได้ออกกำลังกายด้วย
แค่ดูเหงื่อก็รู้แล้วเนาะ
ได้ออกกำลังกาย
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย คนดูน้อยมากอ่ะเรียกว่าเขานอนดูละครอยู่บ้านเขาไม่มาดูหรอก แต่ถ้าเป็นรำวงเนี่ย เขาจะมีส่วนร่วม คนจะเป็นร้อยๆพันๆคนเลย สนุกสนานมากนะครับแล้วก็ได้ ได้ออกกำลังกายได้ได้เรียกว่า ได้เต้นรำกันทุกรูปแบบของจังหวะ เพราะว่าเพลงของคุณพ่อพี่เนี่ย จะเป็นเพลงเกี่ยวกับ
และนี่คือลูกชายตัวจริงตัวเป็นๆ
น่าจะเรียกว่ายิ่งกว่าหายคิดถึงนะคะสำหรับแฟนเพลงสุรพลเพราะว่าวันนี้เรียงลำดับเพลงคุ้นหูขึ้นเวทีกันแบบไม่มีหยุดเพลินกันยาวๆค่ะเสียวไส้ก็มาน้ำค้างเดือนหกก็มาเขมรไล่ควายก็มาดิฉันร้องได้นะคะเพลงนี้แต่ว่าฟังทายาทร้องน่าจะฟังได้มากกว่าค่ะ
ตอนนี้ควายหายอะสิ
ต้องวากใหม่
บทเพลงดังในอดีตทั้งจังหวะรำวงสามช่ากระชาออฟคอมโบมาได้สองปีหลังสุรชาติสมบัติเจริญห่างจากหน้าจอไปเป็นสิบปี การหวนมาทำเพลงรำวงนับเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งเพราะใจที่รักเพลงลูกทุ่งและได้สืบต่อมรดกเสียงเพลงที่สุรพลมอบไว้
แล้วแกก็ร้องได้
เอ่อก็ มันเป็นวิถีชีวิตนะเรียกว่าคำว่าสมบัติเจริญเนี่ยมันก็ เหลือก็ไม่กี่คนแล้วนะครับที่ยังร้องเพลงอยู่เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าใครที่ยังยังมีแรงนะครับสามารถร้องได้เนี่ย ก็มาร้องกันต่อไปจนกว่าจะร้องกันไม่ไหวอ่ะ
เพลงของปลอมจบไปแล้วนะคะก็มาต่อกันที่บ้านนี้ฉันรักค่ะแต่ว่าคนนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเต้นไปกี่เพลงและจำได้ไหมคะเนี่ย
ได้ไปหลายเพลงแล้วครับ
ยังไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม
ยังครับยังครับ
ทำไมล่ะคะเป็นแฟนรำวงหรือว่ายังไง
คือชอบครับตอนนี้ชอบ ใจสนุกสนานแล้วได้พบกับเพื่อนฝูงมากมายนะครับ
เวลาเราฟังเพลงแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคิดถึงหรือว่านึกถึงบรรยากาศเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอารมณ์ดีๆคลายเครียดนะครับผ่อนคลายเหนื่อยจากการงานนะครับ สนุกมากๆเลยครับ
แต่วันนี้รู้สึกจะแต่งตัวจัดเต็มมากเลย
ใช่ครับ
แทบไม่ต้องลงทุนเพิ่มเพียงใช้ความสามารถช่วยกันเรียบเรียงดนตรีใหม่และซ้อมร่วมกันจนลงตัวเพื่อให้การแสดงทุกค่ำคืนออกมาเป็นรำวงชาวบ้านที่มีมาตรฐาน ความสนุกครบรสแฟนเพลงเข้าถึงง่ายบนเวทีมีจุดขายหลักเป็นเพลงสุรพลเรียกแฟนเพลงหลายรุ่นทุกเพศวัยได้ร่วมสนุกเป็นอีกก้าวบนเส้นทางศิลปินของนักร้องทายาทเพลงสุรพลทำให้บทเพลงลูกทุ่งที่บันทึกเรื่องราวของยุคสมัยได้สืบทอดคุณค่าที่มีมากว่าครึ่งศตวรรษน้ำอ้อยจันจิตไทย พี บี เอส รายงาน